มีเวลาบ่าရှင်ๆค่ะมาอกุตลอดเนเนเอาลงช่องเลยเนาะวิดีโอนี้เต็มไม่หลบอาวูบ่เนาะได้บิ่มရှင်มาอาได้คาไดมาล่ะลงมาဖြစ်ไปเลยเนาะบะเปียสุดาရှင်มาทุ้มเหมยส่าอุ๊ดดีเลยเนาะดี YouTube มายอปิมายอล่ะพัดแยกปิมาเลยเนาะเอ้าเจ้าหมดรู้ရှင်มา YouTube กด Subscribe ลงท้ายไปบ่าพี่တော့อ่าปิมาแหละ Follow เลยลงท้ายไปจ้ะค่ะ อ่าダーจ้ะတော့ဒီစာအုပ်တွေကဂျာတော့အောင်းလည်းမှာ၃ဝမ်းနဲ့စကားကြီးပေါ့နော်ပြီးတော့အုတ်ထင်းမှုအတွက်ဟိုဘာလဲအထောက်ကူဖြစ်စေတဲ့စာအုပ်ပေါ့နော်အာダーတော့ဆီယာမဖတ်ပြတာကုံတော့မှာပေါ့နော်အာダーကြာလို့89ကဂျာတော့သူကအပြင်ចောင်းတွေအဲတက်မဲ့သူတွေဟိုဘာလဲအချက်လက်တွေပေါ့နော်ダーတော့ဟိုဘာလဲအာကို့ပါတဲ့ကိုဖတ်တာနောက်ပါပေါ့နော်ဟိုအချက်လက်တွေဆီယာမထည့်ထားပြည်တယ်နော်ဟို တီတော်မလာមីတဲ့သူတွေများលុយ ਨੇ အာဆီယမားဟိုပဲတယ်အချက်လက်တွေဖြာပြီးတော့ဒီ ठे မှရေးပေးထားတယ်เนาะအဲအဲ့ဒါမှဒီမှာဝင်ဖတ်လို့ရတယ်นะคะဒီစာအုပ်កုံတွားပြီးဆိုလို့ရှိရင်နေเนาะဆီယမားဟို Thai Mini เอ่อစာရေเนาะအာစကားတွေနေเนาะဆီယမားလာဖတ်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်นะคะအာဒီဟာလေးကကြတော့အာကလေးတွေအတွယ်ပဲဆီယမားဖတ်ပြလိုက်တော့မယ်เนาะ จะเด,เด็กอนุบาลอายุ3ถึง5ปีบ่เนาะหรืออนุบาล1 1บ่เนาะถึง 3, ่ายังไม่น้นการเรียนบ่เนาะแบบวิชาการเข้มข้นแต่จะเรียนผ่านกิจกรรมสนุกสนุกเพื่อ,อพัฒนาทักษะพื้นฐาน ทางร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาสติปัญญาครับสุดาเอ่อคลีเดียว่เนาะโอ้ปรเดียไอ้เลมิวตุงนี่ไอ้ยุยงไงนี่ไอ้ยวดตุ้ดด้วยไอ้ยังจีมาตีนบีบีหัวเนาะโอ้โอ้ลุ้งยีเบ้ไอ้เลมิวโอ้อจิ่นสาเรต้าเบ้ไอ้เลมิวดูดพิพีเนี่ยตีนตัวบีได้ปงแซมมิวเนาะอ่ากระทรวงศึกษาที่การกำหนดให้จัด กิจกรรมตาม6ด้านหลักๆดังนี้บ่เนาะอ่าราเดียปาเลสสุดอนหนึ่งบ่เนาะกิจกรรมอ่าพัฒนาทักษะศึกษาค่ะค리เดียด้วยบ่เนาะฟังนิทานดูภาพอ่าน,นออกเสียงฝึกพูดทักทายสนทนาเบื้องต้นรู้จักพยาชนะสระและ คำง่ายๆบ่เนาะแต่คณิีอัดตัวบ่เนาะอ่าปีหนึ่แม่นี้กาจ้าเนรอกิจกรรมพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์บ่เนาะอ่านับเลขถึง1ถึง10บ่เนาะรู้จักรูปทรงเอาไปแล้วสีอ่ารูปทรงอ่าสีขนาดบ่เนะานะเปรียบเทียบจำนวนหาของเหมือนต่างฝึกเรียง ลำดาบ่เนาะดากะเลเลนี่โอ <ried>, ้บ่แปละอนุมัติมาสู่โอลิชิญาแม่ย่านี่บ่เนาะอ่าดาโอ้บ่แปละอ่าซาอุดิเนี่ยมาไปอ่าพัดไล่ดอกบ่เนาะดาจ้าတော့ค้อมหมู่นี่บ่เนาะเสี่ยมาโอไล่ชาปี้ท่าดานี่เนาะโอ๊ะกะเลย่าเอี่อี่อายุแล้วสุยินป่าริป่าริโอตีนย่าดาเลยบ่เนาะมูลั่นโดอ่าปอ1ปอ6ดูเลยเนาะอ่า เยเมนอสเชียรนะคะดีซาอูกูจารดอติสพทเชนเดสบรชีนเนาะอราสยามาติดตัเชียงอวานมาเลยดมาอยู่รยาเลยนะคะดาโรสยามาข่มมูเดชาบีเดฮาดิเลยนะะเยนาะลัพาลุยยาเลยนะคะโอเคค่ะนาลา,าเมบีโอกจรดมินิาเอเดากันลงีดสยมาลาพายามาพิปาเลยนะคะ อาอลองจิสุติมาเลยอารมณ์ตาตานะคะสวัสดีค่ะ